สวัสดีครับผม KomaineeVlogs นะครับวันนี้ก็มาแนะนำรถมือสองอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำเป็นแบรนด์ Toyota นะครับทุกคนเป็นคันนี้เลยครับ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ G ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะครับมาดูนะครับความสวยงามของคันนี้กันดีกว่านะครับผมนี่เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับตัดกับสีโครเมียมครับทุกคนแล้วก็โลโก้ Toyota นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับและด้านล่างนะครับเป็นกันชนสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายรังผึ้งนะครับเป็นสีดำด้านนะครับทุกคนและไฟหน้าของคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับแล้วก็มี daytime running light เป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้อยู่นะครับโคมไฟก็ใสๆเลยนะครับทุกคนไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็มีให้แล้วนะครับเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีครอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับตัวหล่อลงตัวเลยนะครับทุกคนล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสเปคยางรุ่นนี้นะครับ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังดรัมเบรกนะครับทุกคนแล้วก็มีซุ้มล้อมาให้นะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทานะครับมีบันไดข้างมาให้นะครับตามสไตล์รถยกสูงเลยนะครับนี่ตัวรถดูมีมิตินะครับได้เป็นแบรนด์โตโยต้าด้วยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับมือจับก็เป็นสีโครเมียมนะครับทุกคนนี่เลยเราดูด้านในนิดนึงนะฮะแผงข้างประตูนะครับตรงนี้ก็เป็นหุ้มด้วยหนังนะครับเดินด้ายสีเทานะครับผมนะก็เป็นสีเทานะครับตรงนี้เส้นสายสวยงามเลยนะครับทุกคนมือจับเป็นสีโครเมียมนะครับตรงนี้ก็เป็นสี glossy black นะครับแล้วก็กระจกนะครับปรับออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมนะและปรับกระจกมองข้างตรงนี้เลยครับส่วนเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทานะครับเบาะสะอาดสะอ้านเลยนะครับริ้วรอยนะครับบอกเลยว่ามีน้อยมากนะครับฝั่งคนขับนะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับทุกคนเกียร์ออโต้นะครับผมนะแล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้เล่นด้วยนะครับเบรกมือเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับมีโหมด eco โหมด power นะครับตรงกลางก็มีที่ใส่แก้วน้ำนะครับผมนะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับเดินด้ายสีเทานะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับทุกคนแล้วก็หน้าจอตรงกลางใหญ่ๆเลยนะครับผมนะพร้อมกับระบบนำทางนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับขึ้นโชว์ที่หน้าจอเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะครับและด้านล่างนี้นะฮะมี power outlet สิบสองโวลต์นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสะอาดสะอ้านเลยนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคันนี้ ที่ใส่แก้วน้ำมีให้แล้วก็ที่เท้าแขนนะครับคันนี้ก็จะได้แอร์ตอนหลังมาแล้วด้วยนะครับนี่เลยนะครับเย็นทั้งห้องโดยสารแน่นอนนะครับไฟท้ายของคันนี้นะครับ ก็เป็นหลอดไส้อยู่นะครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น G นะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับด้านหลังนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะกันชนท้ายสีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับผม กล้องถอยหลังก็มีให้นะครับรุ่นนี้อยู่นี่เลยฮะมือจับสีโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะฮะ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ก็สะอาดสะอ้านเลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผมนะไม่มีรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะครับเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผมนะ เดิมๆหมดเลยนะครับคันนี้ โอเคนะครับทุกคนถ้าใครสนใจ Toyota คันนี้นะครับราคาตอนนี้นะฮะเหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน บาทนะครับออกรถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับและรถเรานะครับรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปรับใหม่นะครับตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มราคาและรับประกันหลังการขายสองปีสองโลสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการซ่อมศูนย์ทั่วประเทศให้ด้วยนะครับใครสนใจนะฮะติดต่อผมมาได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย